สวัสดีครับผมหมาก มากมีครับวันนี้มารีวิวสินค้านะครับผมตัวนี้เป็นโน้ตบุ๊ก gaming ของทาง Acer นะครับผมเป็น Acer Nitro ห้า AN ห้าหนึ่งห้า นะครับตัวนี้ ซี พี ยู เป็น Intel Core ไอ ห้า นะครับผมเป็น ห้า Generation ที่ แปด แปดสามศูนย์ศูนย์ เอช นะครับผม สองจุดสาม จิกนะครับผมตัวการ์ดจอตัวนี้ก็มาด้วยการ์ดจอตัวแรงเลยนะครับผมเป็น NVIDIA GeForce GTX หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ นะครับผม สี่ จิกเลยกันนะครับผมแรมใส่ไว้ แปด จิกตัวนี้ใส่ SSD นะครับผม สี่ร้อยแปดสิบ จิกนะครับผม SSD M.two สี่ร้อยแปดสิบ จิกนะครับผมแล้วก็มีฮาร์ดดิสก์อีก พัน จิกหรือว่าหนึ่งเทราไบต์ให้อีกนะครับผมสเปคเดิมมาเป็นฮาร์ดดิสก์นะครับผมตัวนี้จับใส่ SSD M.two สี่ร้อยแปดสิบ จิกลง Windows ลงโปรแกรมผ่าน SSD ทำให้การทำงานลื่นไหลนะครับผมในตัวเครื่องนะครับผมมี Wi-Fi ในตัวนะครับผมตัวนี้ Wi-Fi ก็เป็น Wi-Fi ห้าจี เรียบร้อยแล้วนะครับผมกล้องเว็บแคมหน้ามีให้ภาพชัดแจ๋วเลยนะครับผมแบตเตอรี่ก็เก็บไปกันยาวๆนะครับผมตัวนี้ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงแล้วแต่การใช้งานนะครับเพราะว่าเป็นโน้ตบุ๊ก gaming นะครับผมตัวหน้าจอนะครับผมหน้าจอเป็น แอล อี ดี สิบสี่เอ่อ สิบห้าจุดหก นิ้ว Full เอช ดี ไอ พี เอส Full เอช ดี นะครับผมอุปกรณ์แถมต่างๆนะครับผมก็จะมีเมาส์แถมให้นะครับผมมีแผ่นรองเมาส์นะครับผมแล้วก็สายชาร์จคู่ตัวเดิมๆของเขานะครับผมมาเริ่มกันที่ body ต่างๆ กันเลยว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผมมาดูตัวหน้าจอนะครับผมตัวนี้นะครับผมหน้าจอประมาณอย่างนี้นะครับผมเปิดมานะครับผมเปิดหน้าจอดูนะครับผม ตัวนี้หน้าจอกางได้ประมาณนี้นะครับผมหน้าจอกางได้ประมาณนี้นะครับผม กางได้ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับผมโอเค ดูหน้าจอแล้วเรามาเปิดเครื่องกันเลยนะครับผมนี่นะครับผมหงายป้ายราคาออกไปนะครับผมกล้องเว็บแคมหน้านะครับผมตัวนี้กล้องเว็บแคมหน้าอยู่ตรงนี้นะครับผมกล้องไมค์อยู่ตรงนี้นะครับผมเรียบร้อยแล้วสวิตช์ power ในการเปิดเครื่องอยู่ตรงไหนเรามาดูกันนะครับผมนี่สวิตช์ power อยู่ที่คีย์บอร์ดปุ่มนี้นะครับผมนี่ปุ่มสัญลักษณ์นี้นะครับผมกดจึงหนึ่งครั้งไฟ แอล อี ดี ที่คีย์บอร์ดสีแดงนะครับสวยงามเลย เพราะว่าตัวคีย์บอร์ดเนี่ยเป็นสีดำแดงนะผมเวลามีไฟส่องสว่างมาจะทำให้ไฟสวยเลยนะครับผมหน้าจอนะครับผมอย่างที่แจ้งกันไปหน้าจอตัวนี้ สิบห้าจุดหก นิ้ว Full เอช ดี ไอ พี เอส Full เอช ดี นะครับผมใช้เวลาในการเปิดเครื่อง run เข้าสู่โปรแกรมเนี่ยใช้เวลาประมาณ สิบ กว่าวินะครับผม สิบถึงสิบห้า วิเท่านั้นนะครับผมลื่นไหลเลยนะครับผมตัวนี้ขึ้นโลโก้ตัวนี้มาเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดหน่อยนะครับผม อ่านี่นะครับผมนี่นะครับผมจอใหญ่นะครับผมลำโพงเสียงดังฟังชัดสภาพสวยๆเลยตัวนี้นะครับผมตอนมาหาผมเนี่ยเครื่องยังไม่เคยแกะเคยซ่อมเลยนะผมตัวนี้ผมจัดการแกะใส่ SSD M.two สี่ร้อยแปดสิบ จิกไปให้เพื่อให้การทำงานลื่นไหลยิ่งขึ้นนะครับผมลักษณะของคีย์บอร์ดอย่างที่แจ้งกันไปนะครับผมมีไฟส่องใต้คีย์บอร์ดนะครับผมแล้วก็คีย์บอร์ดเนี่ยมีชุดตัวเลขให้นะครับผมสวยงามเลยนะครับผมชุดตัวแป้นพิมพ์นะครับผมตัวนี้นะครับผมมีสัญลักษณ์พิเศษให้ สี่ ตัวนะครับผมสำหรับของ gaming ก็จะรู้ๆกันดีนะครับผมส่วนตัว touchpad เมาส์เป็นแบบนี้นะครับผมแบบใหญ่นะปุ่มคลิกซ้ายคลิกขวาอยู่ในแผ่นเดียวกัน ตัวนี้ติดสติ๊กเกอร์มาสวยงามดีจากบริษัทเดิมๆเลยนะครับผมกล้องไม้โอเคนะครับตัวเครื่องลง Windows สิบนะครับผมลงตัวเครื่องลง Windows สิบพร้อมโปรแกรมพื้นฐานเรียบร้อยแล้วนะครับผมซื้อเครื่องไปก็เอาไปใช้งานกันได้เลยเดี๋ยวผมก็อนุญาตปิดเครื่องแป๊บนึงนะครับ สั่งปิดเครื่องสักหน่อยนะครับผมป๊อก โอเค ปิดเครื่องแล้วนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับผมฝาหลังนะครับผมเรามาดูกันที่ฝาหลังเลยนะครับผมฝาหลังตัวนี้นะครับผม Kevlar เดิมจากโรงงานจากบริษัทมาเลยนะครับผมโลโก้ Acer นี่ตรงนี้ครับผมโลโก้ Acer Kevlar ตัวนี้สวยๆเลยสีดำด้านแบบนี้นะครับผมสะท้อนเงานิดหน่อยนะไม่ใช่ด้านจ๋านะครับผมตัวนี้ด้านออกเงานิดหน่อยนะครับผมไม่เงามากนะครับผมพอด้านข้างนะครับผมรูล็อกเครื่องเลยนะครับผมไปซื้อสายล็อกมาล็อกเครื่องเวลาออกบูธออกงานนะครับผมตัวนี้ช่องเสียบสายแลนยังมีให้ ยู เอส บี Type C หนึ่งช่องนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ ก็สลับต่อเข้าทีวีสามสิบสองนิ้วสี่สิบนิ้วห้าสิบนิ้วเวลาดูหนังนะครับผมต่อเข้าทีวีจอใหญ่ๆที่บ้านของเราได้เลยนะครับผม ยู เอส บี Type เอ่อ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ให้มาหนึ่งช่องตัวนี้เป็น ยู เอส บี Type C นะครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็น ยู เอส บี สามจุดศูนย์ Card Reader นะครับผมตัวนี้ก็สำหรับถอด memory จากกล้องจากเอ่อจากกล้องจากมือถือนะครับไปถ่ายรูปถ่ายวิดีโอมาต้องการเอามาแต่งรูปนะครับผมแล้วก็ตัดต่อวิดีโอก็สามารถถอด memory มาเสียบเข้าตัวนี้ได้เลยนะครับผมสบายๆง่ายๆนะครับผมตัวนี้นะครับผมเป็น card reader นะครับ นี่ ด้านหน้านะครับผมด้านหน้าตรงนี้นะครับนี่นะครับผมมีช่องให้เสียงออกด้วยนะครับผมตรงนี้นะครับผมลำโพงอยู่ช่องนี้นะครับผมเสียงก็จะออกตรงนี้นะครับนี่ ด้านหน้าประมาณนี้นะครับ ด้านข้างด้านนี้นะครับผมด้านข้างด้านนี้นะครับผมแจ็ค เอ ซี adapter เสียบสายชาร์จที่รูนี้นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตดู ยู เอส บี หน่อยนะครับ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ อ่าฝั่งนี้นะครับผมฝั่งนี้เป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ให้มาสองพอร์ตเลยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็นแจ็คหูฟังและแจ็คไมค์นะครับผมต่อเข้าลำโพงนอกต่อเข้าเครื่องเสียงต่อไมค์เวลาเล่นเกมนะครับผมก็ที่รูนี้ได้เลยนะครับผมใครต้องการฟังเพลงต่อเข้าเครื่องเสียงเครื่องขยายที่บ้านให้มันดังก็หึมให้มันดังไพเราะนี่นะครับผมสามารถต่อเสียงเข้าเครื่องเสียงที่บ้านของท่านได้เลยนะครับตัวนี้นะครับ อ่าโอเคใต้ท้องเครื่องก็ประมาณนี้นะครับผมใต้ท้องเครื่องนะครับผมมีฝาให้ถอดสองฝานะครับผมหนึ่งฝาสองฝาตัวนี้นะครับฝานี้ใส่ฮาร์ดดิสก์ฝานี้ใส่เป็นแรมนะครับผมตัวนี้ก็ฮาร์ดดิสก์ผมถอดตัวเอ่อผมใส่ หนึ่งพัน ของเดิมมานะครับผมแล้วก็ใส่ เอส เอส ดี อย่างที่แจ้งกันไปแรมเป็นแปดจิกนะครับผมตัวนี้นะครับนี่ไปดูกัน ครับผมใครสนใจนะครับผมใครสนใจโน้ตบุ๊ก gaming หรือว่าเอาไปทำงานตัดต่อนะครับผมทำตกแต่งรูปภาพตัดแต่งวิดีโอ ตัดต่อรูปภาพตกแต่งภาพขายนะครับผมเอาไปเปิดเพจเล่นหุ้นเล่นเกมยิง ad ต่างๆนะครับผมตัวนี้ราคาคุ้มๆเลยนะครับผม หมื่นแปดพัน บาทได้ เอส เอส ดี ด้วยนะครับผม เอส เอส ดี สี่ร้อยแปดสิบ จิก เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู นะครับผม หมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทใครสนใจสอบถามเข้ามาได้มาลองเปิด test เล่นดูก่อนได้ที่ร้าน ไอ ที อิเล็กทรอนิกส์ สอง อยู่ติดกับร้านจักรยานยนต์ศูนย์จักรยานยนต์ยามาฮ่านะครับผมอยู่ฝั่งตรงข้ามกับธนาคารกรุงศรีอยุธยาสาขาอุทัยธานีมาไม่ถูกก็โทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง ศูนย์ เจ็ด แปด ห้า สาม สาม นะครับผมเบอร์นี้สามารถ add ไลน์ส่ง location ขับรถมาจอดหน้าร้านหน้าบ้านกันได้นะผมร้านผมอยู่ห่างจากหอนาฬิกาประมาณสองร้อยเมตรนะครับผมใครมาไม่ถูกก็โทรสอบถามกันได้นะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับผมตัวนี้นะครับผมทางร้านเรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับผมลูกค้าสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้มีบริการจัดส่งทั่วประเทศราคาโอนเงินนะครับผม หมื่น แปดพันเก้าร้อย บาทเข้าบัญชี ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศลูกค้าที่ต้องการให้ส่งแบบเก็บเงินปลายทาง ซี โอ ดี เก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม ห้าร้อย นะครับผมลูกค้าโอนมัดจำมาก่อน ห้าร้อย นะครับผมที่เหลืออีก หมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท ไปรอรับเครื่องแล้วค่อยจ่ายเงินที่ร้านที่บ้านของท่านได้เลย ระยะเวลาในการจะส่งทั่วประเทศส่วนใหญ่อยู่ที่ สอง วันนะครับผมส่งวันนี้พรุ่งนี้ถึงหรือช้าหน่อยก็จะเป็น สาม วัน ส่งวันนี้พรุ่งนี้ปรืนนี้ก็ถึงแล้วนะครับผมแล้วแต่ว่าภูมิภาคจังหวัดเราห่างไกลกันขนาดไหนนะครับผมสำหรับใครที่สนใจก็จัดไปได้เลยส่วนใครที่อยากจะลองดูเครื่องอื่นๆ สามารถเข้าไปดูในเพจโน้ตบุ๊กมือสองนะครับผมตัวนี้เป็นเพจหจกไอทีอิเล็กทรอนิกส์สองนะครับผมหจกไอทีอิเล็กทรอนิกส์นะครับผมหรือที่ Facebook ส่วนตัวของผม Facebook หมากมากมีนะครับผมสามารถเข้าไป search ดูกันได้นะครับผมในเพจในเฟซก็จะมีโน้ตบุ๊กอีกประมาณ ยี่สิบ กว่ารุ่นนะครับผม ยี่สิบ กว่าเครื่องเข้าไปเลือกชมเลือกดูกันนะครับผมชอบใจเครื่องไหนก็ทักทายพูดคุยกันได้นะครับผมวิดีโอคอลมาดูเครื่องกันได้นะครับผมสำหรับโน้ตบุ๊กของทางร้านนะครับผมมีบริการรับประกันนะครับผมมีรับประกันอยู่สามเดือนเต็มนะครับผมรับประกันให้ สาม เดือนเต็มสำหรับคลิปนี้เครื่องนี้ก็ขออนุญาตรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนเจอกันใหม่การรีวิวเครื่องต่อไปเครื่องนี้ไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ